สวัสดีเพื่อนๆชาวหลอนหู Story ด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมาฟังกันในเรื่อง แรงอาฆาต เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมา ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ สมัยเด็กมีเรื่องเล่ามากมายเกิดขึ้นที่โรงเรียนและบ้านคุณทวด ซึ่งผมก็พอจำได้บ้างเป็นครั้งคราว ยามที่นึกออก ผมได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมคนที่นี่อีกครั้ง แม้ท่านจะไม่อยู่รอรับลูกหลานอย่างผมแล้ว แต่อย่างน้อยคุณยายก็ยังอยู่ ผมซื้ออะไรมาฝากท่านเยอะแยะ แต่เพราะท่านชราลงมาก จึงกินอะไรได้น้อย ไอ้พวกขนมนมเนยเลยกลายเป็นเศษหลานตัวน้อยไปซะงั้นเป็นธรรมดาครับที่คนแก่ ท่านจะรับประทานอะไรได้ค่อนข้างยาก บางทีซื้ออะไรดีๆมาให้ก็ไม่เคยจะได้กินเองหรอก เอาไปแบ่งปันคนอื่นเสมอ ยาย ผมอยากไปเยี่ยมครูทิพย์จังครับ ผมว่าขณะกวาดบ้านให้ยาย เพราะอดสงสารไม่ได้ที่เห็นแกนั่งตำหมากและเคี้ยวหมากปากแดง ไปสิลูก ครูเขาจะได้ดีใจที่เห็นเอง แกว่าพลางชี้มือไปอีกทาง เอาขนุนหนังไปฝากครูด้วยเถอะ ยายกินไม่ได้เลย ปวดฟัน โถยาย ปวดฟันแต่เคี้ยวหมากได้เนี่ยนะ บอกผมทีเหอะ เอาแรงมาจากไหนเวลาเคี้ยวเนี่ย ผมมองยายอย่างเป็นห่วง ดูแกไม่สนใจในคำพูดผมเท่าไหร่ เพราะยังคงตำหมาก เคี้ยวเพลินใจต่อไป บ่ายแก่ๆ ผมขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าไปที่โรงเรียน ที่ผมเคยเรียนสมัยมัธยม ขี่เข้าไปวนรอบๆ ก่อนที่จะจอดรถ นั่งลงตรงข้างต้นสน นั่งคิดอะไรไปเรื่อย อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเอะอะมาจากด้านหลังของโรงเรียน เสียงร้องของหมาหลายตัวดังขึ้น ทำผมสะดุ้ง ความอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำให้ผมต้องออกไปค้นหาความจริง ว่าแล้วก็รีบวิ่งออกไปดู โห ไม่น่าเชื่อ ภาพที่อยู่ตรงหน้า บอกได้เลยครับว่าโหดเหี้ยมมาก ครูใหญ่กำลังลากศพหมาที่นอนตายเกลื่อนทิ้งใส่กระสอบ ตัวไหนตายไม่สนิท แกก็เอาก้อนหินทุบหัว ทำเอาซะเละเลือดทะลัก บางตัวอวัยวะขาด ไส้ไหล ตาถลนออกมาอย่างน่าสยดสยอง ผมเห็นอย่างนั้นถึงกับขนลุก และปวดหัว แต่เพราะกลัวครูใหญ่จะเห็นเข้าจึงรีบจูงมอเตอร์ไซค์ออกไปสตาร์ทข้างนอกรั้วโรงเรียนแทน ซาดิส ครูบ้าอะไรทำไมใจร้ายนักวะ ผมพูดในใจเพราะรู้สึกไม่ชอบการกระทำของครูใหญ่มาก เมื่อกลับไปถึงบ้านก็รีบเล่าให้ยายฟังทันที โดยมีน้าชายเข้ามานั่งฟังใกล้ๆ ผมรีบเล่าเรื่องที่เห็นให้ยายฟังทันที ยายแกฟังแล้วก็เงียบไป และเริ่มเล่าว่า ชาวบ้านในละแวกนั้นรู้ดี ว่าครูใหญ่คนนี้แกอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จึงอย่างว่าแกชอบฆ่าหมามาก แกให้เหตุผลว่าแกรักสะอาด แกอยากให้โรงเรียนไม่มีขี้หมา และไม่อยากเห็นหมาในอิริยาบถต่างๆ ฉะนั้นไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ ถ้าเผลอหลุดเข้าไปในโรงเรียน เป็นต้องเสร็จแก ครูใหญ่แกจะเอาข้าวคลุกน้ำต้มกระดูก และแอบใส่เบื่อยาลงไปในนั้นด้วย ตัวไหนที่กินไปแล้วยังตายไม่สนิท แกก็จะเอาหินทุบหัวจนตาย ชาวบ้านเคยร้องเรียนแกหลายหน กับทางนายกเทศบาล แต่ทว่าเรื่องก็เงียบหายไปตลอด เวลาไปโรงเรียนคราวใด ก็มักจะเห็นคราบเลือด แห้งหยดเป็นทางเสมอ เด็กและครูใหม่ที่นั่นกลัวครูใหญ่มาก เลิกเรียน ตอนเย็นไม่มีใครอยากอยู่ในโรงเรียนเลย เป็นต้องรีบกลับบ้านกันจ้าละวัน และผลกรรมที่แกชอบฆ่าหมา ทำให้แกป่วยเป็นวัณโรคเรื้อรังอยู่นาน เวลามาโรงเรียน ต้องมีผ้าปิดปากมาเสมอ เพราะแกไอไม่หยุด กลัวก็แต่โรคที่จะติดคนในโรงเรียน ต่อมาแกก็โดนเทศบาลสั่งให้หยุดพักรักษาตัว และจัดหาครูในโรงเรียน ทำหน้าที่รักษาการแทนไปก่อน ครูใหญ่แกได้ยินคำสั่งก็โกรธมาก ถึงแกจะขึ้นตรงเพราะสังกัดกับเทศบาลแต่แกก็ไม่กลัว ไม่ยอมพักรักษาตัว แกยังคงดันทุรังมาที่โรงเรียน วันนั้นฝนตกหนัก แกขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนมาตามทางทั้งๆที่ยังป่วยอยู่ มีคนเห็นแกขับมาด้วยความเร็วอยู่เหมือนกัน มีหมาแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถพร้อมกับลูกของมัน ครูใหญ่ไม่สนใจ ตัดสินใจขี่เหยียบลูกหมาตัวนั้นทันที และเหมือนเป็นคราวกรรม ที่รถแกเมื่อเหยียบโดนตัวหมา ก็เหมือนกับมันสะดุดเสียหลัก ชนเข้ากับตู้โทรศัพท์สาธารณะข้างฟุตบาท เลือดไหลโทรมกาย ชาวบ้านแถวนั้นคิดว่าแกตาย สงสารก็แต่ลูกหมาน้อยที่โดนชน สภาพเละตัวอ่อนปวกเปียก มีคนนำแกส่งโรงพยาบาลทันที อาการโคม่าแขนขาหักอย่างน่าประหลาด ชาวบ้านที่ทราบข่าว ต่างด่าทอและสมน้ำหน้าครูใหญ่กันแทบทุกคน ครูที่โรงเรียนเดินทางไปเยี่ยมแกไม่กี่คน ส่วนลูกหลานนั้นไม่มีเลย ฟังดูก็น่าเห็นใจ แต่สาเหตุที่ทุกคนจากแกไปก็เพราะความอำมหิตที่แกทำนั่นแหละ ยังมีคนเคยพูดเลยว่า แกน่ะซ้อมเมียจนตาย ลูกสาวสองคนทนไม่ได้ จึงหนีไปเรียนต่อที่กรุงเทพ แต่ความเวทนาไม่ได้อยู่ตรงนี้ กลับอยู่ที่ก่อนที่แกจะตาย แกร้องเสียงดังลั่น โรงพยาบาลว่า ฝูงหมาจะไล่กัดกินตัวแก ไม่ทันที่ยายจะเล่าจบ ผมซึ่งฟังอยู่ ได้ยินยายบอกว่า ก่อนที่ครูใหญ่จะตาย นั่นก็หมายความว่า แกตายแล้ว งั้นที่ผมเห็นก็ผีนะสิ ผมเหงื่อออกขึ้นมาทันที ยาย ครูใหญ่ตายแล้วเหรอ ผมถามอย่างตื่นกลัว ยายยังคงเคี้ยวหมากต่อไป ก่อนจะหันมาทางผม โอ้ย แกตายได้เป็นเดือนแล้ว ได้ยินเอ็งเล่าเรื่องไปที่โรงเรียน ยายฟังก็แปลกใจอยู่ ครั้นจะบอกแก เลยกลัวว่าแกจะกลัวผี งั้นที่ผมเห็นคือผีจริงๆเหรอ ทำไมเฮี้ยนขนาดนี้ ผมพูดไปนั่งกอดเข่าไปอย่างขนลุก ยิ่งกว่านี้ก็มี คนแถวนั้นโดนมามากแล้ว โรงเรียนนั่นก็ร้างมาได้ร่วมเดือน ทั้งครูทั้งเด็กต้องหาที่เรียนที่สอนกันใหม่ให้วุ่น เห็นเขาว่านิมนต์พระมาปัดรังควานก็ยังไม่สิ้นอีก น่าจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นตัวแทนของวิญญาณที่ยังอยู่ที่นั่น ทำให้วิญญาณยังสิงสถิตอยู่ได้ จากนั้นยายก็เริ่มเล่าต่อ ก่อนตาย ครูใหญ่เริ่มโหยหวน ฟังดูคล้ายๆเสียงหมา ส่วนบรรดาหมานอกโรงพยาบาล ก็หอนรับกันเกลียว พวกหมอ พยาบาลทั้งหลาย เห็นแกร้องอย่างนั้นก็กลัวคนไข้ที่พักอยู่ข้างในจะขวัญเสีย เลยเอายานอนหลับมาฉีดตัวแกให้หลับไป เขาเล่าว่าดวงคนมันจะตาย ทำยังไงก็เอาไม่อยู่ ผีหมามันคงอาฆาตครูใหญ่มาก ขนาดโดนยานอนหลับ แกยังละเมอกลิ้งตกเตียง ไม่มีใครอยู่เฝ้าแกสักคน แล้วก็ไม่มีใครเห็นหมาเข้าไปหาแกในโรงพยาบาลเหมือนกัน แต่พอเช้ามืดใกล้สว่าง บรรดาญาติพี่น้องที่พากันไปเยี่ยมคนป่วยใน ต่างวิ่งกรีดร้องกันเสียงหลง เมื่อเห็นร่างครูใหญ่ถูกฝูงหมากัดกิน จนเละไปทั้งตัวจำแทบไม่ได้ ศพถูกลากไปที่ลานจอดรถ โดยมีรถคันอื่นบังอยู่ ผู้คนต่างสงสัยกันมากว่า แกออกมาได้อย่างไร ทั้งๆที่แขนขาก็หัก พยาบาลหรือบุรุษพยาบาลสักคนก็ไม่มีใครเห็น ยามก็ไม่เห็น ที่ร้ายไปกว่านั้น ถ้าฝูงหมาบุกเข้าไปที่โรงพยาบาลจริง มันก็ต้องเสียงดังมาก แต่นี่มันเงียบ เงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางทีสิ่งลึกลับอาจจะช่วยบดบังคนชั่วให้ได้รับกรรมที่ตนก่อไว้ก็เป็นได้ ใครล่ะจะรู้ดีเท่ากับครูใหญ่ ที่ตอนนี้แม้ตายไป วิญญาณกลับหวงโรงเรียน ไม่ยอมไปไหนเสียที กรรมที่ส่งผลทำให้ครูใหญ่ต้องฆ่าหมาอยู่ที่นั่น นับไม่ถ้วน หลังจากที่ผมได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าจากยายบอกตรงๆ ผมกลัวมากครับ เพราะผมไม่คิดว่าชีวิตนี้จะโดนผีหลอกจังๆแบบนี้ แต่มานึกดูก็โชคดีที่ครูใหญ่ไม่ได้ทำอะไรผม อาจเป็นเพราะความสนใจของแกอยู่แค่หมาเท่านั้น ผมกับยายและน้าต่างกันพาไปทำบุญที่วัด เพราะยายบอกว่าใครที่เห็นผีแสดงว่าจิตตก หรือไม่ก็ดวงตก ควรเร่งทำบุญสะเดาะเคราะห์ ไม่งั้นอาจโชคร้ายได้ จึงดังคำพูดของยาย พระท่านบอกว่าหน้าผมหมองๆไป ไปทำอะไรมา ผมก็เล่าเรื่องให้ฟัง ท่านจึงเอาน้ำมนต์มาปัดรังควานให้ และบอกให้ผมถือศีลสิบให้ครบเจ็ดวัน ทุกอย่างจะดีขึ้น สิ่งใดที่ได้เห็นให้ทำบุญทำทาน เผื่อแผ่ไปยังเขาผู้นั้นเสีย และการทำตามที่พระท่านแนะนำ ผมก็ไม่เคยพบหรือเห็นผีอีกเลย และใครที่มีโอกาสได้สัมผัสสยองแบบนี้ ก็อย่าลืมเข้าวัดกันนะครับ ทำบุญ เพราะดวงท่านอาจกำลังจะตกอยู่ก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องนี้ แรงอาฆาต แล้วโรงเรียนของคุณ มีเรื่องเฮี้ยนหรือหลอนระดับนี้บ้างไหมครับ คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อย ส่วนใครที่มีเรื่องเล่าแบบนี้ ส่งเรื่องมาได้ที่ หลอนหู story at gmail dot com พวกเราชาวหลอนหู Story จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันเอง สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ